ครับสวัสดีครับนี่เราก็จะมาดูในเรื่องของ Phase Control นะครับ โดยที่เรา ลดแรงดันของ แรงจ่ายลงมาเหลือ 15 โวลต์ นะครับแล้วก็ใช้หม้อแปลงตัวสีฟ้านี้นะครับ แปลงเข้าระบบ Op Amp ชุดนี้ใช้ ยกระดับแรงดัน ขึ้นแล้วก็ขยายสัญญาณให้ชัดเจนนะครับเพื่อให้ ตัว C2000 นี้สามารถที่จะอ่านสัญญาณได้อย่าง ชัดเจนนะครับแล้วก็ส่งสัญญาณขับเกตไป ที่ ชุดขับ นะโดยใช้หม้อแปลง pulse transformer นะครับ มาดูสัญญาณรูปคลื่น สัญญาณรูปคลื่นตรงนี้เราก็จะเห็นว่าเส้นสีเหลืองนั้นที่เป็นสัญญาณไซน์นะครับก็จะมี การยกระดับแรงดันขึ้นไปแล้วแต่เราลด ลงมาที่ เส้นศูนย์นะครับเพื่อเห็นแล้วก็จะมีสัญญาณ เล็กๆนะครับที่เป็นสัญญาณ trig สัญญาณ gate turn on นะครับของ SCR ซึ่งเราสามารถที่จะปรับ มุม ในการจุดชนวนได้นะครับตั้งแต่ ค่าอันนี้อยู่ที่การ ตั้งค่าเข้า ADC ของไมโครด้วยนะครับเพราะว่า นี่จะเห็นว่า ยังไม่ตรงเท่าไหร่นะแต่ก็แสดงเห็นว่าสามารถที่จะปรับมุมจุดชนวนได้นะ ในฝั่งของ หม้อแปลง pulse transformer นะครับเราก็จะได้รูปคลื่นสัญญาณ trig นะครับที่ เป็นลักษณะอย่างนี้ นะครับเพื่อเอาไป trig SCR อีกทีหนึ่ง นะครับ ตัวนี้ในตัว C2000 ตัวนี้เป็นรุ่น F 280 27นะครับเป็น เบอร์เล็กนะครับ เพื่อที่จะประหยัดค่าใช้จ่ายในการนำไปใช้งานจริง อันนี้ในส่วนนี้เรามีอยู่ 2 โหมดด้วยกันก็คือเป็น Single Pulse แล้วก็เป็น Pulse Train นะครับเรามาดู Pulse Train กันว่าหน้าตาเป็นยังไงนะครับ เราก็ปรับที่ ตัวนี้นะครับ สวิตช์ก็จะเกิดเป็น pulse train ขึ้นมานะครับ นะก็จะเป็นลักษณะที่ มี สัญญาณเล็กๆมากมายนะครับ ใช้สำหรับ จุดชนวน SCR ที่เป็นโหลด RL นะครับ นะสำหรับทางฝั่ง pulse transformer ก็จะมี ลักษณะ เดียวกันนะครับ เป็น pulse train กันนะครับ จะเป็น ภาพรวมของระบบนะครับ